สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ติพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW ครับ F900R ครับ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี 2023 เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียง 13,000 กิโลเมตรแท้ครับ เป็นรถใช้มือเดียว สภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงครับ จะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมมาชมกันเลยครับ มาฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมานะครับ มาดูเลย นี่ครับ 13,331 กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์สวยใสครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยครับคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับ ตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีละลางเลยปลอกแฮนด์สวยครับ ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์มือเบรกเดิมครับ ไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีละลางนี่ครับชุดครอบถังเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับฝาถังเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยเลยครับตัวครอบถังต้องบอกว่าโอ้โหแทบไม่มีรอยขนแมวไม่มีแตกร้าวนะฮะเบาะนั่งนะครับยังคงเป็นหนังเดิมครับต้องบอกว่ามีตำหนิบ้างเล็กน้อยครับนะฮะแต่ว่านี่ฮะตำหนิตรงนี้มีรูบ้างเล็กน้อยครับตามการใช้งานแต่โดยรวมถือว่าสภาพสวยครับที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยครับมาครับ ด้านหน้าคันนี้ยังคงเป็นชิวหน้าเดิมนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วย กระบอกโช้คคู่หน้านะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยครับบังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีขีดข่วนนะครับไม่มีแตกร้าวนะฮะยางด้านหน้าครับนี่ฮะต้องบอกว่าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับสภาพอยู่ที่ 80% ครับขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเป็นสีเดิมครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยเท่านั้น กระบอกโช้คสวยไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับจากคาเบมโบนะครับจากเบมโบครับไม่มีรอยนะฮะคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Evotech นะครับคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับ fairing ด้านขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะครับโลโก้ BMW อยู่ครบทุกตำแหน่งน็อตเดิมทุกตัวครับฝาวาล์วสวย ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวเฟรมเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับไร้รอยขีดข่วนแข้งเครื่องด้านขวาครับไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะนะครับน็อตเดิมทุกตัวครับขาเบรกอ่ะนี่ครับพักเท้าด้านขวายางเต็มนะครับขาเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีครับผมไม่มีสะดุดเลย โอ้โหมาครับสวิงอาร์มด้านขวาครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับจาก Continental นะครับสภาพอยู่ที่ 80% เกือบเต็มนะฮะไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ขาวใสเหมือนใหม่นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะไร้ริ้วรอยเลยครับนี่ครับพักเท้าด้านซ้ายเดิมยางเต็มนะครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอเกียร์ quick shifter ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยแข้งเครื่องด้านซ้ายครับ ไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะนะครับฝาวาล์วสวยครับฝั่งซ้ายต้องบอกว่าไม่มีคราบกาวไม่มีรั่วซึมเฟรมเดิมสวยไร้ริ้วรอยเลยครับแฟนดิ้งด้านซ้ายนะครับสติ๊กเกอร์เต็มนะครับโลโก้ BMW อยู่ครบไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสฮะตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละฮะ คันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 49,000 บาทเหมือนเช่นเดิมครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นถ้าคุณมองหา F900R บอกมาครับมาคันนี้ครับราคาต้องบอกว่าราคาดีนะครับสภาพสวยแน่นอนแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ